ครับผม อยู่กับผมดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์ครับผม โอ้วันนี้มาเขาใหญ่นะ พอดีมาเจอ รถหล่อครับรถหล่อ ครับ ไม่เจอ พี่เจ้าของนะ ผู้อยากรู้ว่าแถวนี้งาน เขาทำงานอะไรกันเนาะแถวนี้เนาะ น่ามา ศึกษาดูงานได้แถวนี้ มาสมัครขับรถว่าที่เขาใหญ่นะ ท่องเที่ยว พาชมบรรยากาศนะ อยู่เขาใหญ่ครับ ทีมงานเจมส์ซัง ขออนุญาต เจ้าของด้วยนะครับพอดี ไม่พบเจ้าของก็เลย ถือวิสาสะอาจจะถ่ายรถ อู้รอจัดกับทะเลอ ว้า หาของอู อูแม็ก โอ้ โอ้บรรยากาศดีครับวิวสวย อยู่กับวิกเตอร์ครับ อู้หล่อจัดนะ โอ้ไฟหัว หน้างาน หน้างานน่าจะไม่ค่อยช้ำนะหน้างานน่าจะสบายๆ นี่ก็รถทัวร์มานะ พอดีผมก็มาเที่ยวด้วยก็เลยมาเจอพอดีเลย อู้ รถหล่อเจมส์สั่ง รถแถวนี้น่าจะวิ่งไม่ไม่โทรมเท่าไหร่นะ หัว ลั่นเลยท่อ อือสุดจัด เดี๋ยวทำท่าเดินไปหาเขาก่อนนะ เผื่อได้สอบถามเผื่อได้ หามีงานเจาะงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปถามก่อนว่าเราว่างงานนะ เดี๋ยวจะมาขอสมัครขับรถ แล้วค่อยหาช่องเอา โอเคครับผมฝากไว้ครับผม โอ้เอาบรรยากาศ รถหล่อโซนเขาใหญ่มาฝากครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ